มากันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนี้ ศึกจ้าวมวยไทยครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศชั่งน้ำหนักนะ การในลงการลงนี่มาแล้วนะลดจุดสี่เลยนะนะ นี่มาการลงเกินไปจุดสี่อยู่นี่ แต่ประสิทธิ์วิยะเกียรติเพชรนี่มาตั้งแต่ประมาณตีสี่ครึ่งนะมานอนอยู่หน้าเวทีนะ อ่ะมาเลยกล้าลง
เดี๋ยวใจเย็น
เข้าสนามบ่ายโมง
เข้าสนามบ่ายโมงนะเกียรติเพชร
กินอะไรให้ระวังด้วยนักมวยอ่ะ
กล้าณรงค์
อ่ะ วันนี้เจอกับเพชรป่าสักเว้ยครับ
เข้าสนามสิบเอ็ดโมงนะกล้านรงค์คู่เอก
ร้อยเท่าไหร่จาน
ร้อยสิบเจ็ดครับ
อ่ะร้อยสิบเจ็ดครับ การอารมณ์ครับ จุดสอง
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสองลดจุดสอง
จุดสองครับมาเลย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 
เดี๋ยวใจเย็น
ใจเย็นรอก่อนแป๊บนึง เชิญครับ
วัชรพล ชั่งน้ำหนักพิกัดร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองผ่านวัชรพล
ขาดเยอะ เพชรนาคาเกินเท่าไหร่จุดแปดเหรอไปไปลดก่อน เพชรนาคา
ไทโยกที่สี่
อ่ะไทโยกครับมาจากกาญจนบุรีครับนี่มาไกลแล้วไทโยก
พิกัดร้อยยี่สิบสี่
ไม่ไกลเลยแต่ผ่านเขาหลายลูก
หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหกผ่าน
ผ่านเรียบร้อยกับไทโยกครับทำมือยังไงไทโยกทำมือไทโยกทำมือเออเอามวยวันนี้ครับศึกจ้าวมวยไทยครับวันที่ยี่สิบธันวาหกสิบแปดเลยสิบเอ็ดวันก็จะปีใหม่แล้ว
ผมมาลูก
วันนี้คู่แรกมันเปิดหัวเลยราวีลูกสวนร้อยยี่สิบสามแม่ราวีลูกสวนนี่ เจอกับเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวรีครับก็มาร้อยยี่สิบสามจุดแปด ส่วนพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซค์ร้อยยี่สิบสองผมยังไม่เห็นนะแต่ว่าวัชรพลไรซิ่งมวยไทยมาร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ส่วนคู่เอกนี่เป็นเพชรมาศักดิ์สอสลาชีพร้อยสิบเจ็ดครับ มาตามพิกัดส่วนกล้านรงค์พันมินิตมาร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ คู่ที่สี่โอปอสอพรชัยร้อยยี่สิบสี่ยังไม่มาส่วนไซโยกเกียรติไพศาลก็มาร้อยยี่สิบสามจุดหกนะ คู่ห้ากับเพชรมรกตชุมพรมวยไทยร้อยปอนด์เขาเจอกับเพชรชุมพวงต่อยืนยองวันนี้ห้าคู่นะครับสำหรับศึกจ้าวมวยไทยครับ ที่
พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
คู่ที่สี่ช่องสามครับโอปอครับ จุด
หนึ่งร้อยยี่เธอเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกเลื่อนเท้าเข้าไปอีก
ประมาณจุดหก
เท้าเลื่อนขาไปขาเด้ให้มันเท่ากันเออ ร้อยยี่สิบสี่จุดหกลดจุดหก
จุดหกครับราวีหนึ่งจุดสี่ครับ ล่าสุดตอนนี้ครับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดช่องสามถ่ายทอดเที่ยงสิบห้าจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยห้ายกห้าคู่ในวันนี้ วันนี้ก็เปิดหัวด้วยราวีลูกสวนครับร้อยยี่สิบสามมาร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ลดหนึ่งจุดสี่ยังไม่ผ่านเจอกับเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีครับมาร้อยยี่สิบสามจุดแปดลดจุดแปด คู่แรกนะครับแดงยังไม่ผ่านส่วนคู่ที่สองพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซค์ร้อยยี่สิบสองมาร้อยยี่สิบสองจุดสี่ลดจุดสี่นี่กำลังจะชั่งน้ำหนักอยู่เขาเจอกับวัชรพลไรซิ่งมวยไทยนะร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองพลังทรัพย์นี่น่าจะมาแทนในบูธลีนะฮะ ก็เกินจุดสี่ไม่มีปัญหาคู่เอกเพชรปาศักดิ์สอตลาดชีพร้อยสิบเจ็ดมาร้อยสิบหกจุดหกนะผ่านเรียบร้อยวันนี้เขาเจอกล้านรงค์พันพินิจครับ มา ร้อยสิบเจ็ดจุดแปด เมื่อเช้าช่วงสอบหนักกลับมาชั่งใหม่เหลือ ร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ผ่านเรียบร้อย ส่วนคู่ที่สี่ก็โอปอสอพรชัยเมื่อเช้าไม่ได้สอบมาถึงชั่งเลยครับเกินอยู่จุดหกส่วนไซโยกเกียรติไพศาลครับนี่ครั้งแรกมา ร้อยยี่สิบสามจุดหก คู่ห้าก็เพชรมรกตร้อยปอนด์เจอกับเพชรชุมพวงต่อยืนยองก็ร้อยปอนด์อ่ะมวยรักมวยชอบวันนี้ก็บอกไว้เลยครับคู่แรกนี่ราวีลูกสวนนี่ประเภทครบเครื่องนะเพชรนาคานี่ก็ประเภทครบเครื่องเหมือนกันสภาพร่างกายดูแล้วเพชรนาคาดูดีกว่าไอ้เจ้าราวีนะ แต่ลด หนึ่งจุดสี่ ที่ผมว่าเหนื่อยนะเพชรนาคาผมออกไปที่เพชรนาคาสำหรับคู่แรกส่วนคู่ที่สองพลังทรัพย์กับวัชรพลคู่นี้คู่ขี้สูสีนะแต่ถ้าพูดถึงความสดร่างกายผมดูพลังทรัพย์ระนาวัวไซร่างกายจะดูดีกว่านะออกไปที่ พลังทรัพย์มาแทนแต่ว่าซ้อมตลอดนะผมดู ว่าพลังทรัพย์มาวัวไซส่วนคู่เอกนี่ยังชอบไปที่ก้านรงค์พันพินิจครบเครื่องคู่ที่สี่ก็ออกไปที่ ออกรองไซโยกเกียรติไพศาลคู่ที่สี่ครับอ่ะนี่อ่าเพชรนาคาพลังทรัพย์ ก้านรงค์ออกรองไซโยกคู่ที่สี่ครับนี่คือมวยรักมวยชอบเช้านี้ไม่ชอบก็สวนไปนะครับอ่ะลาไปก่อนสวัสดีครับ